สำหรับเราเราคิดว่ามันคือวินัยการจัดการเวลาก่อนค่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็มีวินัยแล้วนะ เราก็ลงมือทำแล้วนะ แต่ทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จสักที มันอาจจะเป็นที่ค่านิยมที่คนอื่นเขาให้เรามาแล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการก็ได้ค่ะ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมง แต่คนที่ประสบความสำเร็จ เขาเลือกที่จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากกว่าคนทั่วๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จสิ่งที่เราสามารถโฟกัสหรือให้ความสำคัญได้อะค่ะ ไม่ใช่วินัยทางการเงินก่อนค่ะสำหรับเราเราคิดว่ามันคือวินัยการจัดการเวลาก่อนค่ะ เพราะเวลาเป็นสิ่งที่ทุกๆคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าต้นทุนของเราเท่ากัน แสดงว่าเราก็สามารถทำให้ตัวเราเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีได้ คิดเหมือนกันไหมคะ ลองฝึกจัดการเรื่องเวลา และ EnjoyMoment ไปด้วยกันค่ะ